น้องยองแจGOT7ขออนุญาตหน่อย เห็นแล้วอดไม่ได้จะต้องบอกว่ายองแจ <laughs> มาจากน้อง <laughs> มาจากเตย <laughs> คือแบบว่าคือเห็นน้องยองแจแล้วอยู่เดียวจะมีเสียงแบบน้องในออฟฟิศอะคุณผู้ชมค่ะเขาจะพูดว่ายองแจ อย่างเงี้ย <laughs> ก็คืออดแซวไม่ได้จริงๆคือแบบเสียงของน้องออฟฟิศจะลอยมาตลอดเลยเวลาเห็นหน้าน้องยองแจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะอย่างที่บอกไปน้องยองแจของเรานะคะ ก่อนหน้านี้มีการประกาศจัด Asia Tour คอนเสิร์ตไปแล้วนะคะ กับ 2025 ยองแจ Asia Tour นะคะ Fermata นะคะ ซึ่งเริ่มสตาร์ทกันที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เป็นที่แรกนะคะ ซึ่งบัตรก็โซเอาหมดทุกที่นั่งด้วยนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะมี ทัวร์ตามเมืองต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไทเปนะคะ แล้วมาปิดจบที่กรุงเทพเป็นเมืองสุดท้ายนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการประกาศผังคอนเสิร์ต ราคาบัตรโซนที่นั่งและ benefit ต่างๆ ไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ กับ 2025 ยองแจ Asia Tour Fermata in Bangkok นะคะ ซึ่งแฟนๆ ก็น่าจะได้เห็นกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ บอกเลยว่าความสนุกครั้งนี้น้องยองแจของเรานี่จัดเต็มเลยให้กับแฟนคลับที่ประเทศไทยนะคะ 2 วันเต็มเลยวันที่ 25-26 ตุลาคมนี้นะคะที่ ธันเดอร์โดม นะคะ ก็ราคาบัตรนะคะมีทั้ง 6,500 5,900 4,900 3,900 และ 2,900 ค่ะ พร้อม benefit ต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งแฟนๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะ นี่คือผังเมื่อกี้นี้
ครับ
คือเป็นแบบ3D โห เป็นอะไรที่แบบเอ้ยสวยมาก ใช่ เป็นแบบแปลกใหม่ แบบใหม่แบบสับจริงๆ เป็น 3D แบบเห็นหมดเลยว่า โอเค ถ้าแฟนๆเลือกโซนที่นั่งเราจะรู้แล้วเนาะว่าเราจะอยู่ในแบบถ้าเลือกมุมนี้slope มันจะประมาณไหน คือน่าจะมีการคาดเดากันแล้วว่าเอ้ยเราจะได้เห็นน้องมุมไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งแฟนๆทุกคน วอร์มนิ้วเตรียมรอกดบัตรกันได้เลยนะคะ เพราะว่าจะกดบัตรกันวันเสาร์ที่ 13 กันยายนนี้นะคะ เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ แฟนๆ รอติดตามความสนุกได้เลยว่าน้องยองแจเนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ เรียกว่าเราจะได้เห็นเรียกว่าไงดี น้องยองแจก็จะชวนแฟนคลับเนาะมาสร้างความทรงจำด้วยกันที่ประเทศไทย
ครับ
ดูซิว่าจะมีความพิเศษอะไรกันบ้าง แน่นอนมาครบอยู่แล้วคนนี้ก็เสียงร้องก็เพราะอยู่แล้วมีความละมุน ถ้าแบบ skill การเต้นเราก็จะได้เห็นจังหวะที่น่ารักของเขานะคะ เดี๋ยวมารอดูไปพร้อมๆกัน เชื่อว่าความเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ ต้องจัดเต็มเพื่อแฟนๆ แน่นอน เพราะแฟนๆ ชาวไทยก็น่ารักกับน้องตลอดเลย
จริงครับ
แล้วน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าเห็นมาแบบเมืองไทยแล้วแบบโอ๊ยคนนี้ก็คือเป็นหนึ่งคนที่สามารถทำให้เราโดนตกได้
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นเมนใครก็ต้องระวังน้องยองแจอีกหนึ่งคนนะคะอ่ะฝากแฟนๆ เตรียมตัวให้ดีๆ ใครที่รู้สึกว่ากังวลใจว่า เอ๊ะ ฉันจะกดบัตรได้หรือเปล่า ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนมีเวลาพอจะไปแบบสวดมนต์กันได้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจะไปขอต่อพระแม่รูปภาพพร้อมผังบัตรคอนเสิร์ต พร้อมกับปักหมุดไว้เลย แม่ขาหนูขอตรงนี้เลยนะ ให้หนูกดบัตรได้อธิษฐานดัง ๆ เลย แล้วขอให้ทุกคนโชคดีได้บัตรมาดูมันสร้างความทรงจำกับน้องยองแจกันนะคะ